สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาสาธิตการติดตั้ง Red Dot ของ Sig Sauer รุ่น Romeo Zero นะครับผม อันดับแรกคือมาดูก่อนว่ามีอะไรมาบ้างนะครับผม แน่นอนก็คือตัว Red Dot นะครับผม แล้วก็มีตัวช่วยป้องกันเป็นทำมาจากโลหะนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่มาติดก่อนที่จะวางตัว Red Dot ลงไป เดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่าไปทำอะไรนะครับผม แล้วก็มีตัวหกเหลี่ยม 2 ตัว ตัวใหญ่นี่เอาไว้ขันน็อตยึดนะครับผม ตัวเล็กเป็นตัวปรับศูนย์ Red Dot นะครับผม ก็มีฐานมาให้นะครับผม สกรูมีให้ 2 ชุดครับผม ชุดหนึ่งสำหรับ Sig Sauer นะครับผม อีกชุดหนึ่งสำหรับที่ไม่ใช่ Sig Sauer ครับ เรามาดูที่สไลด์นะครับผมของเพื่อนๆบางคนอาจจะต้องไปปาดมา อันนี้เป็นปาดมาจากโรงงานแล้ว ผมได้คลายน็อตให้หลวมๆไปแล้วนะครับผมจะมาถอดให้ดูแล้วกัน แต่ละกระบอกก็มีความแตกต่างนะครับผม แม้กระทั่งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ อย่างเปรียบเทียบระหว่างตัวที่ปาดมาจากโรงงาน เท่าที่ผมเคยเห็นก็คือจะมีตัวที่รุ่นใหม่จะเป็นตัวที่ยังเก็บศูนย์หลังไว้อยู่นะครับผม รุ่นเก่าๆ รุ่นก่อนหน้านี้คือจะเป็นที่ปาดสไลด์มาจะกินตรงส่วนของศูนย์หลังตอนนี้ผมคลายน็อตออกมานะครับผมครับ จะสังเกตได้ว่าตรงนี้มีเขี้ยวนะครับผม เวลาใส่ก็คือจะใส่ด้านนี้เข้าไปก่อน แล้วก็ drop ปล่อยลง แล้วก็ใส่น็อตไปนะครับผม อย่างที่บอกครับผม แต่ละรุ่นแต่ละช่วงเวลาก็จะปาดสไลด์มาต่างกัน ของเพื่อนก็เช่นกันที่ปาด ผมไม่แน่ใจว่าก็ต้องบอกช่างนะครับผมว่าจะใส่ดอทยี่ห้อไหนรุ่นไหน เพราะผมเข้าใจว่าขนาด แล้วก็รูสกรูเนี่ยจะต่างกันนะครับ